เมื่อกี้หนูถามแม่ว่าแม่รู้ไหมว่าทำไมเขาต้องเป็นเบาหวานทำไมเขาต้องส่งมาตรวจตาแม่รู้ไหมคะ
ก็บ่รู้แต่เข้าใจว่าย้านขึ้นตานะย้านเบาหวานขึ้นตา
ถูกต้องเข้าใจ คนเป็นเบาหวานต้องทำหน้าที่หนึ่งตรวจตา ตรวจไต
จ้ะ
ตรวจเท้าแม่นะคะ
จ้ะ
หนึ่งในนั้นคือตา เพราะตามันทำให้สูญเสียการมองเห็นไปตลอดไปได้ ถ้าเราไม่ตรวจไม่ดักจับมันไว้
จ้ะ
วันนี้ของแม่ดีมาก ยังไม่เจอเบาหวานขึ้นตา
จ้ะ
แม่ก็ทำหน้าที่ในการปีละครั้ง แม่ต้องตรวจตาเบาหวาน เพราะโรคเนี้ยมันแอบมา
จ้ะ
แต่เวลามันเป็นมันจะทำให้เราบอดได้ แล้วมันรักษาโดยการผ่าตัดไม่ได้นี่คือโรคเบาหวานขึ้นตาจ้า
คุณหมอรู้บ่ แม่บ่เคยเข้าหาหมอจักเที่ย
นี่ไงเขาก็ส่งมาตรวจแม่แล้วไง
แล้วทีนี้มันเป็นแผลอยู่บ้าอยู่ขาเนี่ยแม่
อืม คือว่าสิ่งที่แม่ต้องรู้นะคะ คือเป็นเบาหวานต้องรับการตรวจตา ไต เท้า เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือฟัน
จ้ะ
พอจู่ๆมันก็หายไปหายไปหายไปทั้งที่ไม่ได้กินลูกอมหายหมดแล้ว
หายเบิดแล้วลูก หายเบิดแล้ว
เออ
กินหยังก็กินบ่ได้แล้ว
กินไม่ได้ เพราะว่าฟันมันไปหมดแล้ว ทั้งที่เราไม่ได้กินลูกอมใช่ไหม
กินอันยังจะน้อยไม่กินหยัง
เพราะว่าน้ำตาลมันเยอะไง
สิ
มันก็เลยทำให้เกิดภาวะเบาหวานเนี่ยเขาเพิ่มมาอย่างหนึ่งคือตรวจฟัน เพราะว่าฟันมันก็จะค่อยๆกร่อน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 หายไป เพราะว่าไอ้ตัวเหงือกมันเนี่ยมันไม่มีเลือดมาเลี้ยง
แม่
เพราะว่าเลือดมันมาช้า มันมาได้ยากลำบาก จนทำให้กินอะไรเสร็จอาหารก็ไปอุดไปอุดไปอุดปุ๊บฟันก็ผุก็แมงก็ต้องถอนในที่สุด โอเคไหม
ใช่
เข้าใจเนาะจ้ะ